ตำนานเหรอคะเอาไม่ไม่ตำนานก็ประวัติอะไรเงี้ยของร้านเสือใหญ่นะคะก็คืออ่าเป็นคุณแม่ของแฟนนะคะก็คือคุณแม่ของหม่อมกำมรายุคนนะคะท่านก็ชอบทำกับข้าวก็เลยจอยกันกับพี่น้องแล้วก็เปิดเป็นร้านอาหารอีสานตอนแรกไม่มีชื่อแต่ถามว่าขายดีไหมก็ขายดีนะคะตอนนั้นเพราะว่าคนค่อนข้างติดรสชาติว่าเออจัดจ้านอร่อยสะอาดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จนวันหนึ่งเนี่ยท่านมุ้ยอะค่ะหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลเนี่ยเอาร้านของคุณแม่ ไปถ่ายเรื่องเสียดายที่มีพี่เอกเป็นสรพงษ์เป็นเจ้าของร้านนะคะก็ก็ไปติดป้ายตอนนั้นก็ไม่มีชื่อร้านท่านมุ้ยก็เลยบอกว่างั้นเอาชื่อไก่ย่างเสือใหญ่แล้วกันก็ทำป้ายไก่ย่างเสือใหญ่ไปติดปึ้มอยู่ในหนังแล้วก็ขายมาจนบัดนั้นแล้วพอหนังออกมาแล้วหนังก็ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะคนก็เหมือนอารมณ์ว่าคงอยากตามละครด้วยคุณแม่ก็เลยบอกเออชื่อก็ดีนะอยู่ในซอยเสือใหญ่ด้วยนะรัชดาเสือใหญ่แม่ก็เลยบอกโอเคงั้นชื่อนี้เราก็เลยกลายเป็นว่ากว่าสามสิบปีแล้วค่ะถ้าเกิดตั้งแต่คุณแม่เปิดร้านอาหารอีสานมาแล้วก็จนได้ชื่อแล้วก็จนมาบัดนี้ก็สามสิบกว่าปีแล้วค่ะไก่ย่างเสือใหญ่ก็ยังอยู่มาเรื่อยๆค่ะนี้ที่เรานั่งอยู่กับพี่เล็กใช่ไหมคะเราอยู่ที่ร้านสาขาสุขุมวิทสามสิบเก้าใช่ไหมคะและก็จะมีอีกหนึ่งสาขาที่เป็น signature เหมือนกันแล้วสวยมากแล้วก็เหมาะกับ feel อาหารอีสานกับอาหารไทยก็คือเอ็กยกบ้านเรือนไทยมาไว้ที่กรุงเทพกรีฑาซอยแปดแล้วบ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ในตำนานสมเด็จพระนเรศวรเป็นเรือนไทยของพระมหาอ่ามหาเถรคันช่องที่กลับจากมาจากมาตามพระนเรศวรมาจากพม่าค่ะมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็มาอยู่ที่ตอนนั้นก็อะไรนะคะไทยใช่ไหมคะมาสยามอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยุธยาอโยธยาก็มาอยู่แล้วก็ทำเป็นเหมือนสร้างวัดนกแล้วก็มีเรือนมหาเถรคันช่องเอ๊ะก็ยกเรือนนั้นนะคะเอ๊ะรู้สึกว่าเออพอเรือนมหาเถรคันช่องในความรู้สึกเราคือมันก็มีมงคลอยู่แล้วเอ๊ะก็เลยยกมาแล้วก็มาตั้งเป็นร้านอาหารค่ะก็รับได้เยอะพอสมควรมีห้อง private room ประมาณสี่ห้องแล้วก็ข้างล่างมีห้องแอร์มีข้างนอกมีโซนนั่งสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอาหารก็มาตรฐานเดียวกันเลยค่ะอร่อยจัดจ้านแล้วก็ได้ feel เรือนไทยแบบว่าโบราณสมัยอยุธยาสวยๆไปก็คนก็ไปถ่ายรูปนะคะมีไปจัดงานแต่งไปจัดงานมั่นเรื่อยค่ะทั้งสองร้านนี้เอ็กเปิดให้บริการตั้งแต่สิบโมงเช้านะคะแล้วก็ครัวปิดก็คือ last order สามทุ่มค่ะแต่ว่าก็จริงๆก็อยู่บางทีก็มีลูกค้าอันนี้อันนี้ขอเกริ่นอีกนิดนึงคือจริงๆร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่นร้านนี้แบบว่าแปลกประหลาดและพิสดารคือพอสามทุ่มเคยมีนะคะสามทุ่มยี่สิบโอเคเด็กๆยังอยู่คนครัวยังอยู่เตรียมตัวถือกระเป๋ากลับบ้านลูกค้ามาฉันขอกินข้าวได้ไหมเราก็มองหน้าเด็กๆก็ทำตาปิบๆแบบปิดแล้วนะเราบอกโอเคได้ค่ะกินอะไรบ้าง โอเคงั้นยูสามารถทานนี้ทานนี้ทานนี้ได้นะเพราะไอ้นี่เราปิดแล้วเราเก็บแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แบบว่าพยายามแบบบอกเด็กในมาตรฐานตรงนี้ว่าเฮ้ยเราแบบว่าเรามีเวลาปิดเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราบางทีเอ๊ะเข้าใจอะพี่เล็กอย่างเมื่อวานก่อนเก้าโมงครึ่งเราเปิดสิบโมงถ้าเป็นร้านอื่นก็ยังไม่เปิดค่ะใช่ไหมคะแต่ร้านเราพอลูกค้านั่งแท็กซี่นะคะมาสองคนผู้หญิงสวยเชียวเปิดยังคะเราก็เปิดแล้วค่ะ อ่านั่งรอแป๊บนะคะลูกค้าอ่าเดี๋ยวเขาจัดของก่อนแล้วก็อยากสั่งอะไรนั่งเล่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรีบทำมาให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกแล้วเราก็บอกเด็กว่าดูสิถ้าสมมุติเราบอกว่ายังไม่เปิด ลูกค้าต้องโบกแท็กซี่เพื่อไปทานร้านอื่นอีกนะสงสารเขานะซึ่งแบบเขาจะเหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามบอกเด็กแบบเนี้ยพี่เล็กก็เป็นอารมณ์แบบประหลาดแต่ก็แบบเราเราเหมือนอารมณ์เอ๊ะอยากได้ feel ว่ากันเองมากกว่าค่ะไม่ใช่แบบว่าสิบเปิดปิดมาห้านาทีแล้วปิดมาสามนาทีแล้วไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็เคยเราคนทำงานเนาะเราก็แบบบางทีเราไม่รู้เนาะเราหิวตอนไหนถ้ามีอะไรเราก็จะพยายามเขาเรียก ควักเอามาให้ลูกค้าทานให้ได้อิ่มท้องกลับบ้านค่ะ